เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้แล้วครับคันนี้ Civic FD ครับปี 09 สภาพหล่อๆเลย พร้อมใช้งานกับราคาเปิดมาเพียง 89,000 บาทเท่านั้นเองถูกมากเลยครับถูกกว่าหน้าเต็นท์แน่นอนครับราคานี้ เครื่องเกียร์ดีเล่มครบนะครับ สีสันยังสวยเงางามรอบคันหล่อๆตามรูปไปเลย เครื่องเกียร์นิ่งเงียบขับสนุกขับดีวิ่งดีแน่นอนครับรุ่นนี้ แอร์เย็นเจี๊ยบเพลงมีฟังระบบไฟฟ้าก็ใช้ได้ครบครับสวยๆถูกๆถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลยนะครับได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆฝากกดถูกใจให้ด้วย เลขไมล์เพียง 200,000 เท่านั้นครับแม็กขอบ17ยางยังดอกหนาๆครับยางดอกเหลือๆใช้กันอีกยาว ภายในสะอาดเบาะผ้า นะครับ เกียร์ธรรมดาครับกระจกไฟฟ้า ตามรูปได้เลยนะครับภายในสมบูรณ์ไม่แตกหักไม่ชำรุด ห้องเครื่องเดิมๆสะอาด เบาะด้านหลังหุ้มหนังไว้นะครับ พิกัดดูรถอยู่มหาสารคามท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองซื้อรถทั้งทีครับไปดูทดลองขับก่อน เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ